โอเคทุกคนผมเข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมตัดจบไปเลยเอาใหม่อีกรอบนึง เมื่อกี้ผมมันตัดจบไปเมื่อกี้เลยทุกคน ก็เลยเอาใหม่เข้าเกมใหม่ ก็เลยมาเล่น ก็เลยมาเล่นด่านนี้เลยนะครับ จะได้สนุก ทำไมมันนานแปลกๆเออมาแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ผมจะเป็นรักษาหมอทำไมมันเปลี่ยนได้อะโอเคผมรักษาไว้แล้วนะ โอเคทุกคนวันนี้ผมจะมาผ่าตัด นะ ร้านหมออุ้ยผมเจอตัวนั้นแล้วผมจะเข้าไปจัดการมันเลยนะครับก็น่ะเห็นไหมไก่แดงๆอ่ะ เนี่ยไก่แดงๆเลยอ่ะเออมันหายไปแล้วอ่ะทุกคนผมไปจัดการไก่แดงก่อนนะ เออมันเป็นตัวจีมากเลยนะครับตัวนี้ อุ้ยนี่ เห็นไหมสีอะ เป็นเล็บเป็น อี นี่ไงสร้างตรงนี้เลยส้มตี ครับเรามาสร้างโรงพยาบาลสุดเจ๋งดีกว่าแล้วก็ทำ นะออจิตอลลงไฮปานะครับ แล้วผมจะเขียนออจิตอลนะครับออจิตอล ลงไฮปาออจิตอล พีเออไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนะครับ K O S P ครับลงไฮปานโอเค ตาลงไฮปานแล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็เอาไปหมู ด้วยนะครับนี่ เขาบอกว่าต้องใช้ใบหมอ เนี่ยยังไม่มีคนเซิร์ฟมาเลย นะครับเรารอให้เขามาก่อนเดี๋ยวผมรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมขอสร้างตกแต่งอยู่นะครับอ่า ในนี้โล่งมากเลยทุกคนเนี่ยต้องสร้างเอาไว้นะ เดี๋ยวมันเละ โอเคต่อไปก็ก็นี่ เออคุณเคยเล่นเกมฟิตเตอร์เฟสสองไหมเหมือนในเกมชิคเก้นกันอ่ะ เออทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีนี่ ด้วยแล้วก็มีที่นอนสองอัน ทั้งสองอัน ที่นอน ปีนี้ โอ้ยทำไมวันนี้คันแปลกๆ โอ้ยโอ้ยโอ้โชคดีนะที่เลื่อนไม่ลดอยู่ในโหมดนี้โหมดที่มีชื่อสีขาว ใช่ไหมทุกคนใช่ครับ ตอนนี้เราโหมดชื่อสีขาวแล้ว ตอนนี้ผมต้องเล่นโหมดชื่อสีขาว ผมไม่อยากเล่นโหมดชื่อสีแดง โหมดชื่อสีแดงคือตัวมันฆ่าเลยเหรอครับ ตัวมันฆ่าเลย แต่เนี่ยโหมดชื่อสีขาวคือไม่ตายนะครับ ไปโดน monster ฆ่านะครับ เนี่ยผมจะให้สังเกตให้ดู นี่นะครับ เนี่ยมันไม่ มันไม่ฆ่าเลยนะครับ ยิง เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ก็ยิงเกิน ตัวนี่ไป อันนี้ก็ดีเกิน เจ็บนะ ตัวเป็นขี้เลยทุกคน
ด้านความสำเร็จในอาชีพและหน้าที่การงาน
นี่เลย
ด้านผลงานวิชาการหรือผลงานสร้างสรรค์
จะได้เหมือนในคลิปคนนั้น
ด้านการส่งเสริมพระพุทธศาสนา
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมรอคนเข้า
ด้านการทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม
เกมมาก่อนนะครับ
ด้านคุณธรรมและจริยธรรม
ตอนนี้แต่ ตกแต่งก็จะเสร็จแล้ว
นอกจากนี้มูลนิธิยังมีมติมอบรางวัลพระเกียรติธรรมจักรแก่จิตอาสา
นะครับ โอเคก็จะเสร็จแล้ว
และประกาศนียบัตรแก่จิตอาสาดีเด่น โอกาสนี้ถวายทุนการศึกษาแด่สามเณรโรงเรียนสาธิตศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสิบรูป
นี่ครับ
และประทานทุนแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นประพฤติดีในขาดแคลนทุนทรัพย์ยี่สิบคน
มีคนจะได้มาเข้าโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวขอรอคนโรงพยาบาลแป๊บนึงเดี๋ยวมา
และประทาน สิบเซนติเมตรเป็นพระพุทธรูปประติมาคีรีปางขอฝน
เออสวัสดีครับคนไข้สวัสดีฉันขอไปหา
เลียนแบบศิลปะอินเดียแบบคันธรราช
ไอ้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ วันนี้ฉันปวดท้องอ่ะวันนี้ฉันกินอะไรก็ไม่รู้
พระพุทธรูปคันธรราชเป็นพระพุทธรูปอำนวยความสะดวกให้เมือง สร้างขึ้นเป็นพระมหรสพ
อ่ะได้เลยครับเดี๋ยวผมผ่าตัดให้นะครับ
ใช้ในพระราชพิธีพระบรมศาสตร์และในพระราชพิธีพุทธมงคลเพื่อความเป็นมงคล
เจ็บนิดหน่อยนะครับ
อำนวยให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
นี่เลย
พื้นดินอุดมสมบูรณ์
นี่เลยครับ มันจะเจ็บไหมครับหมาเฮ้ยหมอ
พืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ เมื่อแล้วเสร็จจะอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานที่อาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาท
มันต้องเจ็บอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ไม่เจ็บนะครับ
สมโภชแก่วัดทรงเสวยจำนวนหกสำนัก
หัวใจผมเต้นนานมากเลยครับ
ปัจจุบันวัดเก็บรักษาไว้ณที่
ช่วยไปหาหัวใจใหญ่ๆ
รัชกาลที่ห้าวัดทรงเสวย
ให้ผมหน่อย
มีพระอาจารย์ศรีวชิรคุณเป็นเจ้าอาวาส
เอ้ย แล้วก็
มีพระสงฆ์จำพรรษาสิบสามรูป
ก็ได้ หาหัวใจแป๊บนึงนะทุกคน หัวใจอยู่ในล็อกเกอร์ล็อกเกอร์หรือเปล่าวะ
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
มันต้องอยู่ดิมันจะไม่อยู่ได้ไง อ่านี่เจอแล้ว โอ้โห
โอกาสนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ไม่เจอกันนาน เอานี่ออก จากนั้นก็ก็ใช้เครื่องนี้นะครับ
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
แล้วเอ้ยมันจะเจ็บไหมไหมครับมาให้หมอ มันไม่เจ็บอยู่แล้วครับคนไข้
ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
มันจะเจ็บหมอครับมาให้หมอ
ที่ประชุมรับทราบการปรับปรุงคำสั่งคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาและคณะอนุกรรมการให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงของหน่วยงานต่างๆ
ปกติว่าคนไม่ขึ้นคูนหมา ผมไม่ได้พูดหมาครับเฮ้ยหมอ โอเค มาเลย
ผลการดำเนินงานรอบปีที่ผ่านมาอาทิ
สิบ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 
โครงการขยายเสริมเพิ่มเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริของศูนย์ศึกษาการพัฒนาและศูนย์สาขา
เฮ้ยคนเออคุณจะทำอะไรครับ อ้าวแตกใช้สองเอียง
ปัจจุบันมีศูนย์เรียนรู้ที่ผ่านเกณฑ์
โอ้โหเยสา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 ย
สองร้อยยี่สิบเอ็ดแห่ง ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ใส่นี่ไป โอ้ยไอ้นี่จะอย่าอ้าย
ระหว่างกมร.และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ไม่เจ็บหรอกครับคุณเคย
เพื่อช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องสำอางที่ได้รับการขึ้นทะเบียน
อย่างนี้ต้องเจอพลัง พลังสุดทิม
ได้สร้างเครือข่ายทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆอาทิ
อี
มูลนิธิชัยพัฒนา
อี
มูลนิธิทันตนวัตกรรมของพระบรมราชิ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นต้น
โอ้รู้สึกหายดีเลยนะครับคนไข
ที่ประชุมยังร่วมพิจารณาแนวทางการดำเนินงานของอุตสาหการทัณฑสถานและกิจการ
้ โอ้โห ผมจะได้เข้าไปยิงแล้ว
อาทิ
เฮ้ย เอาบงตัวเลยนะน้อง
ทบทวนนโยบาย เดิมเพื่อเปิดหลักสูตรใหม่
มันมีโจร เอิมเท่าไหร่ครับแห่งนี้
ในโครงการเทิดเกียรติร้อยปีวันพระราชสมภพ
เอิมอันนี้เท่าไหร่ครับหนึ่งบาทครับ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
โอ้โหทำไมร้าน ทำไม หนึ่งบาท ราคานี้เท่าไหร่ครับ
และถวายเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษา
หนึ่งบาทครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เอิมเอิมก็ได้ครับ ผมให้เลยหนึ่งพันบาท ไม่ต้องทอนนะครับ
รวมทั้งแนวทางการพัฒนาโครงการทัณฑสถานพระราชดำริให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพัฒนาที่ยั่งยืน
อุ้ยขอบคุณครับน้อง โอ้โห ดีใจมากเลย
เผยแพร่พระราชปณิธานแนวคิด
ไม่นะถอมามีโจรพ่นเลยอยู่ขยะนี่มันหน้าที่ของโจร แกต้องเอาเงินอะไรให้ได้ เฮ้ยอย่านะ ฉันมีปืน จะผ่าตัดไหม โอ้ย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 จะตัวยิงไหม อ๋า โอ้ยยิงตัว ไม่ใช่กระโดดอ๋า โอ้ยทำไมเจ็บตังตัวนี้ นี่ตัวนี้ซะ ตัวนี้ฉันต้องอยากให้แกตัวนี้ นี่เลย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องใช้ปืนนี่เลยสไนเปอร์ยิงปืน โอ้ยปืนหัก โอ้ยปืนหัก ยิงเองเว้ยอ้า นี่แน่อ้าย ปืนพัง โอ้ยนี่มันรอดยังไงวะ โอ้ย โอ้ย ไอ้นี่มันรอดได้ไงไอ้ยาย ทำไมปืนฉันพังสองข้างเลยปืนมาสุกะเขาเรียกว่าปืน อาร์ พี จี โว้ย ปิ้วปิ้วปิ้วอุ้ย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 ดิงดิงดิง เตียวตายไปเอือ โชคดีนะที่เราพัง พังให้หมดเลย พังเลยพังเลย พังเลยพังเลย เดี๋ยวไปใช้ปืนนี้ดีกว่ายิงกุ้ง กุ้ง กุ้งโอ้โหรถกระเต็นตุ้ง โอเคเอารถโจรไปข้างนอกดีกว่าหนึ่งสองสามปิ้ว โอ้โหรถติ้งเลย โอเคเอารถไว้ข้างในดีกว่าหนึ่งสองสามปิ้ว โอ้โหรถเขาไปข้างในเอารถมอเตอร์ไซค์ทิ้งไปดีกว่าเออหนึ่งสองสามปิ้ว อี เหนื่อยไป ไปกันแล้วทุกคนนี่